สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
คนรักที่ไม่มีคำว่าแน่นอน บางครั้งคุณอาจมั่นใจกับใครบางคนแล้ว รู้สึกว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่ใช่นะครับ บางคนที่ยืนเคียงข้างกันมาเป็นปีๆแต่สุดท้ายคนที่ยืนเคียงข้างในวันแต่งงานกลับเป็นอีกคน บางคนคอยเฝ้าคอยห่วงหาข้างเตียงเวลาคุณเจ็บไข้ แล้วก็สุดท้ายคนที่เสียใจในวันที่คุณจากไปกลับเป็นอีกคนนะครับ บางคนที่คุณโทรหากันอยู่ทุกๆวัน แต่สุดท้ายคนที่คุณบอกเรื่องน่ายินดีที่สุดกลับเป็นอีกคน บางคนที่คุณคิดว่าเป็นคนที่คุณรักที่สุด แล้วก็สุดท้ายคนที่คุณให้ความสำคัญที่สุดในชีวิตกลับกลายเป็นอีกคนหนึ่ง บางคนที่คุณคิดว่าคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย คนที่คุณรู้สึกกระวนกระวาย หากขาดการติดต่อกับคุณกลับเป็นคนอีกคน บางคนที่คุณคิดว่าคุณจะขาดเขาไม่ได้ในชีวิต แต่สุดท้ายคนที่คุณใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ร่วมด้วย กลับเป็นอีกคน และถึงตอนนี้คุณยังแน่ใจกับใครบางคนที่ยืนเคียงข้างคุณ ถึงตอนนี้คุณยังแน่ใจอีกกับใครบางคนที่คอยเฝ้าเวลาคุณเจ็บไข้ ถึงตอนนี้คุณยังแน่ใจกับใครบางคนที่คุณโทรหากันอยู่ทุกวัน แล้วก็ถึงตอนนี้คุณยังแน่ใจกับใครบางคนที่คุณคิดว่ารักที่สุด แล้วถึงตอนนี้คุณก็ยังแน่ใจกับใครบางคนที่คุณคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถึงตอนนี้นะครับ คุณก็ยังแน่ใจอีกกับใครบางคนที่คุณคิดว่าจะขาดเขาไม่ได้ เพราะสุดท้ายเขาที่คุณแน่ใจอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด อย่าปิดกั้นตัวเอง เพียงเพราะไม่กล้าเปิดใจรับใครใหม่ อย่าปิดกั้นตัวเอง เพียงเพราะความรู้สึกส่วนตัวของคุณคิดว่ามันใช่นะครับ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป หรือเพราะหากใครคนหนึ่งผ่านมา บางสิ่งที่คุณคิด หวัง หรือว่าตั้งใจ คุณอาจจะไม่ได้นึกถึงมันเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกัน อย่าปิดกั้นตัวเอง เพียงเพราะความรู้สึกที่คิดว่ามันใช่ เพราะความรักไม่มีคำว่าแน่นอนนะครับ Nakashima Mark Channel ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ